Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว จากคนไร้ค่ากลายเป็นคนมีค่า ฟิเลโมนบทที่หนึ่งข้อที่สิบถึงสิบเอ็ด ข้าพเจ้าขอร้องท่านเรื่องโอเนซิมัสลูกของข้าพเจ้า ผู้ซึ่งได้มาเป็นบุตรระหว่างที่ข้าพเจ้าถูกคุมขังอยู่ เมื่อก่อนนั้น เขาไม่เป็นประโยชน์ต่อท่าน แต่เดี๋ยวนี้เขาเป็นประโยชน์ทั้งต่อท่านและข้าพเจ้า เปาโลเขียนจดหมายถึงฟิเลโมน คริสเตียนคนสำคัญในเมืองโคโลสี เพื่อให้เขาทราบและยอมรับโอเนซิมัสทาสที่หนีไป และบัดนี้กำลังจะกลับไปหาเขา เมื่อโอเนซิมัสเป็นทางอยู่กับฟิเลโมนในเมืองโคโลสีนั้น เขาไม่เชื่อในพระเยซูคริสต์ ทำให้ชีวิตของเขานั้นไม่สัตย์ซื่อต่อนายและแอบหนีจากนายมา เมื่อเขาหนีไปที่กรุงโรม เขาได้มีโอกาสพบกับเปาโล แม้เปาโลจะอยู่ในคุก ก็ยังเป็นพยานถึงพระเยซูคริสต์ให้โอเนซิมัสกลับใจใหม่และเชื่อ รวมถึงได้อบรมสั่งสอนจนโอเนซิมัสเป็นลูกฝ่ายวิญญาณของเปาโล มีความกล้าหาญที่จะกลับไปหาฟิเลโมนนายของเขา พร้อมที่จะไปเผชิญกับการลงโทษ อะไรที่ทำให้โอเนซิมัสเปลี่ยนไป พระเยซูคริสต์ที่เปาโลได้แนะนำและเขาได้ยอมรับพระเยซูทรงเป็นองค์เจ้านายชีวิตของเขา ทำให้เขากลายเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ จากสร้างปัญหากลายเป็นคนที่มีประโยชน์ จากคนหลอกลวงกลายเป็นคนสัตย์ซื่อ จากคนขี้เกียจกลายเป็นคนขยัน จากคนเห็นแก่ตัวกลายเป็นคนเสียสละ เวลานี้โอเนซิมัสพร้อมแล้วที่จะกลับไปรับใช้นายของเขา และรับใช้องค์พระเยซูคริสต์ในเมืองเอเฟซัส วันนี้เราอาจจะพบคนเช่นโอเนซิมัสที่ดื้อดึงไม่ยอมเชื่อ ขี้เกียจและโกหก อย่าให้เราท้อใจ แต่จงนำเขามาเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ เพื่อพระคริสต์จะทรงเปลี่ยนแปลงเขาให้กลายเป็นภาชนะที่มีค่าสำหรับพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ